เอามันมีมุมที่น่าสนใจเอาไปทีละเรื่องก่อน เดี๋ยวจะอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์น้องไบรท์
อ๋อค่ะ
กรณีที่คุณสุเทพ เทือกสุบรรณอดีตเลขากปปสกับแกนนำแนวร่วมปปส ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดหลัก37 คน เดินทางมารอเข้าฟังการพิจารณาคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ในคดีความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏก่อการร้ายยุยงให้หยุดงาน รวมถึงอื่นๆมีข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรด้วยท่านผู้ชมฮะ คือคดีนี้เนี่ยก่อนหน้า ศาลชั้นต้น เคยมีคำพิพากษาจำคุกแกนนำ27 คน เมื่อครั้งศาลชั้นต้นเนี่ยคุณสุเทพศาลอาญาจำคุก5 ปี คุณชุมพลจุลสายลูกหมีจำคุก9 ปี 24 เดือน
คุณพุทธิพงษ์ปุณกันจำคุก7ปีค่ะ
คนอื่นๆก็ลดหลั่นกันลงไป
บางส่วนศาลพิพากษายกฟ้องนะคะมีอยู่12ท่าน
ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้จะเป็นคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ รอดูกันนี่เดินทางไปแล้วตั้งแต่เช้าแต่ถ้าดูกลุ่มแถว2เนี่ยก่อนหน้า ก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีการลงโทษนะ
ค่ะ
แต่นั้นน่าจะเป็นศาลชั้นไหนพี่ก็ไม่แน่ใจนะ แต่อันนี้เนี่ยกรณีนี้เนี่ยนี่เป็นแถวหน้าแถวหนึ่ง ศาลชั้นต้นพิพากษา วันนี้คือศาลอุทธรณ์
ค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศตอนเดินทางเมื่อเช้านี้เนี่ยน้องไบรท์ การเคลื่อนไหวนี้เนี่ยเมื่อครั้งการชุมนุมกปปส.
ขับไล่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นค่ะแล้วก็มีการขัดขวางการเลือกตั้งสสเพื่อไม่ให้ครม.ชุดใหม่บริหารประเทศแล้วก็มีข้อกล่าวหาเรื่องการจัดตั้งกองกำลังพร้อมอาวุธบุกไปยึดสถานที่ราชการหน่วยงานสำคัญหลายแห่งเพื่อไม่ให้รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินได้ แล้วก็มีข้อกล่าวหาเรื่องให้ข้าราชการระดับสูงรายงานตัวกับกลุ่มกปปส.เพื่อแต่งตั้งเป็นคณะบุคคลเป็นรัฐบาลประชาชนออกคำสั่งแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและครม.ค่ะรวมไปถึงมีการนำมวลชนไปชัตดาวน์ปิดถนนกรุงเทพมหานครแล้วก็มีการตั้งจุด7จุดด้วยกันตั้งเวทีปราศัยช่วงปี56ถึงปี57
แล้วหลังจากนั้นก็เกิดการรัฐประหารนั่นเอง
ค่ะ
โดยคสช.ท่านผู้ชมคงจะจำได้ วันนี้เป็นกรณีศาล
อุทธรณ์
อุทธรณ์นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นคุณพุทธิพงศ์ ก็กับคณะเนี่ยกับคุณสุเทพคุณถาวรเสนเนียม
ค่ะ
คุณ ชุมพลจุลไสย คุณ อดีตรัฐมนตรีศึกษาธิการ ท่านณัฐพลทีปสุวรรณ
อ๋อค่ะใช่คุณณัฐพลสุวรรณ
และอีกหลายๆท่านนะ
ค่ะ
เอาครั้งนั้นเข้าไปอยู่รู้สึกจะ 2-3 วันแล้วก็ได้ประกันตัวออกมา
ใช่ใช่คุณสุเทพก็พูดเมื่อเช้านี้ค่ะว่าตอนศาลชั้นต้นเนี่ยที่ศาลสั่งจำคุกคุณสุเทพเข้าไปนอนเรือนจำ2คืนนะคะถึงได้รับการประกันตัวออกมาถ้าคราวนี้ถูกสั่งจำคุกอีกเตรียมชุดเสื้อผ้ากางเกงขาสั้นมาไว้พร้อมแล้ว
เจ้าตัวว่าอย่างนั้นใช่ไหม
บอกไม่กังวลน้อมรับคำพิพากษา ค่ะ
นี่ คุณอิสระสมชัย ใช่ไหมฮะท่านรัฐมนตรีพุทธิพงศ์ปุณกันใช่ไหมอดีตรัฐมนตรี ICT เดี๋ยวคุณณัฐพล
นั่นคุณณัฐพลค่ะ
นี่ เดี๋ยววันนี้ ตามกันดู